Good morning สวัสดีวันจันทร์สดใสค่ะ ไปต่อเลย ยังไม่เป็นที่พอใจ ไปโปรแกรม ฟิตฟิตกันหน่อยค่ะ Fit and firm ไป ไม่ยังไม่พอใจดูหน้าท้องเยอะมากไปเลยค่ะ มาเลย ไม่ยอมแพ้ละค่ะ ตอนนี้ ไปกันนะคะ ดูเราเช็คดูสิคะ เหนียงเหนียงตรงเนี้ย เหนียงเอวปกติเอวจะใครอยากให้เอวเล็กนะคะ ตอนนี้ทานเยอะมันไม่เล็กนะคะ ไปเลยค่ะ อุ้ย เจ็ด แปด สิบ หน้าท้องเก่งเอาไว้นะคะ วิจะรีดหน้าท้อง ยังไม่ยอมดูสิ พอทานเยอะๆ มันก็ขึ้นมาเลยค่ะ มันขึ้นมาโดยที่ว่าเรา ไม่รู้ตัวนะบางครั้ง เดี๋ยวเราต้องทำสม่ำเสมอนะคะ ดูสิ ทานเยอะ ผู้หญิงเราจะมีปัญหาช่วง เอวหน้าท้องนี่แหละค่ะ นะคะ ไปเลย ไป ไป มันไม่ยอมมาหรอก สลัดออกไป รีดเนี่ย เดี๋ยววิจะรีดเอวอยู่นี่ รีดเอวมันไม่ลง เอวหน้าท้องขา เราก็ต้องเช็คทุกสัดส่วนละค่ะ เกิดมา เป็นผู้หญิง แต่มันก็ดีต่อสุขภาพเรานะคะ เราเช็ค สลัดออกไป การกินอาหารนี่ก็สำคัญ ใช่ใช่ค่ะ เราต้อง ทานวิตามินซีทานผัก พอประมาณนะคะ สำหรับ คนที่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆอย่าลืมสลัดออกนะคะ สลัดออกค่ะดู อันนี้มันได้อยู่ อย่าลืมสลัดออกนะคะ ส่วนไหนมั่งนี่ อุ้ยส่วนนมไม่เอาออกค่ะ ดู นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง เอวนี่แหละ โมโหเรื่องเอวไปเอวกันเลย เก่งเอาไว้เลยค่ะ บีดเอาเชือกวัดมาวัดเลยเอาเชือกวัดมาวัดทุกวัน เช้าเช้าอากาศสดใส ซ้ายขวาซ้ายนะคะซ้ายขวาซ้าย เช้าเช้าอากาศสดใส บิดเข้าไปให้มันหลุดโลกเลย บิดเข้าไปเลย หน้า หลัง Sit up sit up หน้าหลังนะคะเราต้องมีสัดส่วน นี่จะหมุนนี่ บิดหมุนเอวนี่รีดแล้วนี่ตอนนี้วิจะรีดแล้ว ทำไมมันมาลงตรงช่วงเอวนี่ นะคะสาวๆอย่ายอมแพ้รีดออกไปใส่กางเกง ยีนไม่สวยนะ summer summer ต้องรีดนะคะรีดซ้าย รีดขวา ข้างละยี่สิบครั้ง แล้วก็มาดู เราจะมี ความรู้สึกนะคะถ้า โดยอัตโนมัติเวลา เราออกกำลังลดไม่ลดนี้เราจะมีความรู้สึกถ้าอึดอัดรีบ ออกกำลังกายเลยนะคะถ้าอึดอัด แปลว่าเราทานเยอะแล้ว เราจะมีความรู้สึก อัตโนมัติ เนี่ยมันจะมาลง โมโหท้องแล้วไปรีดท้อง ท้องโต หนึ่งสองสามสี่ เอาหน้าท้อง กดลงไปเลยเก่งเอาไว้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไม่ยอม ถีบจักรยานไป อันนี้ส่วนขา แต่ผู้หญิงเราก็หน้าท้องมีปัญหาหน้าท้องนะคะอันนี้คือหน้าท้องค่ะ เก่งเอาไว้เลยค่ะ บางทีเราจะทำกับน้ำ สองขวดก็ได้ เพราะว่า เพราะว่าเวลา ตื่นขึ้นมาแล้วว่าเพราะว่าทานแล้วเราแก่ตัวมาระบบย่อยนี่ เมื่อก่อนก็ทานคิดว่าก็ทานเยอะเหมือนเดิมแต่มันไม่ มันไม่ลง มาช่วงท้องเพราะว่า เราอายุเยอะมันระระบบการย่อยค่ะมันจะแตกต่างกับวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นทานอะไรเขาก็ทาน บึ้มบั้มบึ้มบั้มลงไปเหมือนเทลง ก็ไม่อ้วนแต่เรา เราแก่ตัวมาเรา เนี่ยดูสิคะ ตรงเอวนี่มันจะหายไปเพราะว่า ก็เลยมามีความรู้สึกว่าตอน เราทานนี้มันจะลงมา ร้อยทั้งร้อยผู้หญิงเหรอใช่ค่ะจะมี ปัญหาเรื่องหน้าท้อง นะคะบางคนนี่ เวลา ใส่ชุดหรือใส่กางเกงเรารู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะ เพราะว่าปัญหาเรื่องหน้าท้อง นะคะส่วนมากผู้หญิง จะมีปัญหาเรื่องหน้าท้อง นะคะ จะเป็นหญิงหรือชายก็เหมือนกันกับผู้ชายนี่แหละ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเราต้องเช็ค มันเช็คเพราะว่าถ้าปล่อยแล้วก็ พอมันลงมาช่วงท้องนี่มันจะออกยากค่ะเนี่ยเราต้องเนี่ยมันออก หลีกเลี่ยงการกินไขมัน ใช่รีดออกไป ถ้าเราไม่หมั่นเช็คเผลอแป๊บเดียวขึ้นไวนะคะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนๆต้องหมั่นเช็ค เช็คแขนเช็คขาเช็คหน้าท้อง ตอนนี้ Vivi จะมีปัญหาเรื่องเอวกับหน้าท้องยังไม่พอใจใน สรีระร่างกาย ยังไม่พอใจค่ะ เพราะว่า ก็มี เพื่อนๆชมบอกเชยบอกว่าโอ้ย ยายเอ้ยอายุสิหกสิบแล้วก็ได้ซ้ำนี่ก็เอาละ แต่เราก็ยัง อยากสุขภาพดีนะคะ เราก็ต้อง หมั่นเช็คร่างกายตัวเอง ห่างหมอ ถ้าเราแข็งแรงเราก็ รีด เราก็ไม่ต้องไป สุขภาพแข็งแรงไม่ใช่ว่าจะกิน ดีอยู่ดีอย่างเดียวเราต้องดูแลสุขภาพเรานะคะถ้าดู วงแขนกล้ามเป็นมัดๆแล้วนี่ ถ้าเราสุขภาพดี เราก็อายุก็ยืนยาว นะคะถ้าเราสุขภาพไม่ดีอะไรอะไรมันก็ ไม่โสภาสถาพรนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมเช็ค สุขภาพ ตัวเองนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ ถ้า ร่างกาย เราดีชีวิตเราก็ สดใสสดชื่นนะคะ แล้วก็ไปดื่มค่ะ ไปดื่มน้ำมะนาว มาดื่มน้ำมะนาวเช้าๆดีท็อก ดีท็อกน้ำมะนาว มะนาวกาแฟดำหนึ่งแก้วก็ได้แต่ขมมากเลย สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ขมๆผักกินผัก ผักผลไม้นะคะ อันนี้ ทำเสร็จออกกำลังกายก่อนแล้วก็วางแผนออกกำลังกายก่อนค่อยไปทำอย่างอื่นนะคะ ตอนนี้วัยเกษียณออกกำลังกายแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นต่อไปทำสวนดอกไม้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิกเข้าไปดูนะคะ ห้ามพลาด ช่อง Vivi ไทยสวิตค่ะบ๊ายบาย see you next clip แลกเปลี่ยนกันนะคะ